สวัสดีครับ วันนี้ PK มีดาบมานำเสนอหรือมาแนะนำหนึ่งเล่มนะครับ น่าจะเป็นดาบทางพม่าหรือทางมอญประมาณนี้นะครับ ลักษณะรูปทรงใบดาบก็จะประมาณนี้นะครับ มีร่องเลือดนะครับขนาดใหญ่เนาะสันนี่ประมาณสัก 8 มิลนะครับ แล้วก็มีการลดสันอยู่ประมาณอันนี้ 1 จุดนะครับ มีอยู่ 2 ที่นะครับที่ว่าลดสันดาบนี่นะครับ ซึ่งเป็นลักษณะเอกลักษณ์ของดาบในตระกูลพม่ามอญนะครับ ก็จะมีร่องเลือดมีการลดน้ำหนักบริเวณสันดาบแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ใบดาบยาว 21 นิ้วครึ่งนะครับ ถ้าวัดโดยระยะขจัดไม่นับความโค้งนะครับ ถ้านับความโค้งก็ประมาณ 22 นิ้วนะครับ สัน 8 มิลนะครับ ใบดาบเก่านะครับ มองเป็นเหล็กตีทบนะครับ เพราะว่าเห็นแนวประมาณนี้ว่ามันเป็นแนวตีทบนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีความโค้งๆของแนวเหล็กอยู่นะครับ ทรงดาบก็ทรงสวยตรงประมาณนี้นะครับ ร่องเลือดประมาณนี้เลยนะครับ ใบดาบเก่าแต่ว่าเราบูรณะใหม่นะครับ โดยให้สลาที่ลำปางเป็นคนทำนะครับ เพราะฉะนั้นด้ามฝักก็จะเป็นลักษณะของลำปาง แต่ตัวของใบเก่านี้ก็จะเป็นใบของดาบในตระกูลพม่า หรือดาบในตระกูลของมอญอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ไม่ขอฟันธงก็แล้วกันนะครับ ก็พิจารณาดูนะครับตามสภาพนี้เลยนะครับ เล่มนี้ใครชอบก็ทักมานะครับอันนี้ด้ามฝักนี่เป็นของใหม่นะครับบูรณะขึ้นมาใหม่ในตามแบบขนบของลำปางนะครับก็จะมีถวาแบบนี้นะครับถวาลำปางเนาะนะครับด้ามฝักก็จะประมาณนี้นะครับนี่นะแบบโบราณตามขนบเดิมเลยนะครับ แต่ว่าเป็นขนบลำปางนะครับ แต่ว่าใบดาบนี่สันนิษฐานว่าเป็นดาบในตระกูลพม่าหรือมอญประมาณนั้นนะครับ ใครชอบดาบลักษณะนี้การบูรณะในลักษณะนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ น้ำหนักกำลังเหมาะมือโอเคนะครับ ถ้าใครชอบประมาณนี้ก็ทักกันเข้ามา รายละเอียดก็คือตัวของใบดาบนะครับ จากตรงนี้ยาวถึงปลาย ถ้านับระยะขจัดนะครับ วัดตรงเลยก็ 21 นิ้วครึ่ง แต่ถ้าวัดตามโค้งก็ 22 นิ้ว สันหนา 8 มิลนะครับร่องเลือดขนาดใหญ่ หาชมยากนะครับดาบลักษณะแบบนี้ โอเคครับผมสวัสดีครับ ราคาไม่แพงนะครับ สวัสดีครับ